皆さんおはようございます。今は日本で11
おはようございます。
時くらいです。今は Asakusa にいてすっごく人が
うん。混んでるね、もう。
混んでます。タイ人、日本人、外国人全部見てみて。見てくださいよ。สวัสดีค่ะ
そう。
อันนี้เราก็อยู่กันที่ Asakusa นะ ซึ่งแบบคนเป็นล้านคนคือคนเยอะมากเห็นไหม จะมีทั้งคนญี่ปุ่นต่างชาติแล้วก็ ต่างชาติคนไทยคนไทยเยอะมากเลยอะคือแบบเหมือนมาอยู่เมืองไทย ตรงนี้ค่ะสังเกตได้ อันนี้คือ11 โมงของที่เมืองไทยสังเกตนะ ดูคนสิ เยอะมาก เป็นไงบ้างคะเอรินะ
คนเยอะมากค่ะ คือเดินไปเนี่ยต้องชนคนไทยแน่ๆเลยโอ้ยนี่เด็กประถมมา
อันนี้คือเด็กประถม
ศึกษาเขาจะศึกษาดูงานเหรอ มาเอ็นโซกุ
มาเอนซเกอร์แปลว่าทัศนศึกษาเนาะอันนี้ค่ะก็จะมีอาหารหลากหลาย
ระวังระวัง
เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วก็มาที่นี่นะคะ ต้องห้ามลืม อะไรนะยากิมันจูเนี่ยอาเกมันจู
อาเกมันจุคือเหมือนเป็น
เป็นขนมมันจูแบบทอดน่ะไส้ถั่วแดง
ซาลาเปามันคือซาลาเปาทอดอย่างนี้
อร่อยมาก
ลองกินแล้วนะแต่ว่าหวานหวานแต่ว่าคนไทยอาจจะชอบเนาะนี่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 หอมมาก สังเกตได้คนเยอะมากค่ะ แล้วเจอกันเดี๋ยวไปข้างในก่อน